ช่องที่ลพบุรีนะช่องนะฮะอ่าของดิฉันช่องอุ้มยะ Channel นะครับเพิ่งเปิดได้ 14 วันนะฮะ เดี๋ยววันนี้อยู่ทั้งวันไม่ไปไหนนอนที่นี่กินที่นี่ อ่า อนาคตไม่แน่อาจจะมีผัวที่นี่ก็ได้ บางคุณชาไทยไอ้สวัสดีตายแล้ว
คุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินแบบ เดี๋ยววันนี้เราจะเอา
ใครบอกว่ายายเดินแบบ
วันนี้เราจะเอาอีสองป้าเดินแบบ ตายเลย
สองป้าสองป้า
ไหนดูเต้อันนี้อันนี้อ่ะไขว้ก่อนมาไขว้ก่อนอ่ะไขว้ขามาซ้อมมามาเต็มหน่อยอ่าอ่ะนี่แอนหน้าอกค่ะ อ่าขมิบหน้าท้อง อ่ากดหน้าลง อ่าขมิบหน้าท้อง อ่านี่พอยขาเจอ
เฮ็ดไว้เป็นแล้ว
พะเยอะหน่อยพะเยอะหน่อยทำทำปะจะทำจะดิดตัวบ้าเฮ้ย
เดี๋ยวได้เอาคลิปก่อน
ทำได้ ทำได้ทำได้ทำอย่างกับลิงหิวกล้วย อ่า น้องเมย์สวัสดีครับ กินข้าวก่อนเนาะชาไทยหนีเลยดูเตมันปล่อยพี่ดูเตไม่กินข้าวเช้าเลย
เจ้าว่าวหลายเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวรำด้วยก็ห้าห้าเก้าตรงๆเลย อธิษฐาน อยู่กรุงเทพอธิษฐานได้นะดูเตเราอยู่ที่ไหนเราสามารถอธิษฐานเจ้าแม่เลยนะ โส
โสระพี
โสระพี
โสระพี โสระพี
โส โสระพีห้าเก้าหวยลาวเมื่อสองวันก่อน ตรงตรงสามตัวฟาดเลยถูกเลยเดี๋ยวบอกเมื่อกี้เขย่าที่ต่องกันมาแล้วเดี๋ยวบอกค่ะ
เท่าไหร่พี่นก
ฮะ
ฟันไปเท่าไหร่
ฮะก็ไม่กี่หมื่นหรอกครับพอเลี้ยงผู้ชายได้ทั้งประเทศไทยแหละ
เน่เน่เน่น้ำ
ตายละโอ้ยตาย
หนุ่มบ้านกกอก ระวังเด้อ ระวังเด้อหนุ่มบ้านกกอกอะระวังเด้อเจ้า
ตายแล้วน่ารักมาก โอ้ยเจอหนุ่มน้อยหน้ามนคนดี เอาน้ำส้มมา เอาน้ำนางเอกมาให้กินด้วย และคืนนี้จะเป็นนางเอกของใครดีคะ <laughs> ยังหาพระเอกไม่ได้เลยค่ะช่วยหาหน่อยสิคะ <laughs> อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน อยากเป็นพี่อุ๊บอยากเป็นพี่อุ๊บอยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพลเอาอยู่ไหนกันนะไม่
อยากเป็น
เอาคุณคุณเฟรชาวไทยอยู่ไหน
พี่ชาไทยอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าว
เดี๋ยวจะเป็นลมนะคะ คุณแม่
แล้วที่เป็นลม
ก็เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวจะหาว่ายายลองไม่เตือนเด้อ
วันนี้เดี๋ยวจะซ้อมเดินแบบป้าป้าถอนเดินจากเขานู่นมานี่เลยนะ
ไม่ไปหรอกเมื่อย
พี่อุ๊บคะพี่อุ๊บขออนุญาตถ่ายรูปกับคนนั้นค่ะเข้าข้างพี่อุ๊บมากเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อันนี้เป็นทอมป่ะน่ะ
ไปเลยไปข้าง
เอา
ค่ะเข้าข้างมากเลยค่ะ
โอ้
อ่า
เคขอบคุณค่ะ
ไปกินข้าวก่อนไปพา
สวยใช้ลายจังเลยค่ะพี่อุ๊บ
มาถอไป กินข้าวก่อนนะไปเจอกันลูกนะมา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 เลยลูกมาเลยมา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 
คนอะไรมันเยอะแยะจังเลย
หมูปิ้งป้าอะไร
มาถอนค่ะ
ป้าถอนนะครับโอ้โหนี่สวยมากนะนี่จะแต่งไปงานไหนฮะ
มางานนี้โดยเฉพาะค่ะ
เหรอเป็นพวกเดียวอีสมทรงป่ะครับพี่บ้างสาหมูปิ้งอร่อยมากเดี๋ยวจะเก็บข้าวเดี๋ยวเอามาจัดมานะเอาเต็งจ่ายเขาก่อนเงินเงินอยู่ไหนอะเอามาไม้เท่าไหร่เนี่ย
ไม้ละสิบบาทค่ะ
สิบบาทเหรอโอ้ยถูกมากเอาสักเอาครึ่งไม้พอ
แกหิวค่ะ เราหิวข่าวแห้งค่ะ ขออนุญาตแล้วกิน
เราจะเป็นลมมา
เอาข้าวเหนียวมาด้วยมาเอามากินนะ
ขอ
พี่พูดเองเอาก่อน
ขออนุญาตก่อน
อ่ะกินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวต้องมาซ้อมเดินแบบเลยนะ
เข้าตรงนี้เลย
เดี๋ยวอีป้าสอนกับอีป้าจำลองต้องมาซ้อมเดินแบบด้วย จะให้เดินแต่หลังเขามานี่เลย อ่ะเข้ารูนี้กัน
ก่อนค่ะ เข้าก่อนค่ะ
ไอ้รูว้ายทำไมรูเล็กจัง
ทำไมรูเล็กจังเลยวะ นี่จะตามทำไมวะ
เอา อันนี้ป้า อันนี้ป้าอย่างอันนี้ป้าจำป้า
บาลอง
โอ้ป้าจำลองอันนี้คนที่พรป้าถอน คนนี้ได้ เอาเขาเรียกกี่รู้ไหม
เฮ้ยไปหาชาไทยดีกว่า เอาเอาไม้ใส่ให้เลยไม้
อร่อยค่ะ
ไม้งะให้เลย
ใส่ยังไงอ่ะ
งะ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 ไม้
งะ อ๋อ
อุ้ยแรงแรงๆคุณพ่อ
คุณพ่อ
ค่ะ
โอ้ยพอซื้อไม่แล้ว
อุ้ย
นั่นนั่น
เท่าไหร่นะ
เอาชาไทย ใส่
ถูกมาขอห้าห้าเก้าเมื่อสองวันทานปูนอนหลอกค่ะ สามารถเลี้ยงผู้ชายได้ทั้งกกอก
โอ้ยแนวนี้แล้วมัน
เลี้ยงลุงพลด้วยเลี้ยงลุงพลด้วย อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนเปลี่ยนสองชุดแล้วนะ เปลี่ยนสองชุดเพราะว่าแล้วลงโต๊ะวันนี้อยู่ยาวเลยแต่ที่หน้าก็มาอีกอยู่กันได้หายเบื่อเลยกกอกก็ อย่าลืมงานใหญ่งานโต 12ป้าแตน The Family Fashion Week อ้าว
เห็น
Everywhere is my runway โอ้โห